อันเนี้ยผมคิดว่าท่านนายกอนุทิน คิดเร็วทำเร็วอยู่แล้วแต่ตอนนี้ที่ท่านนายกอนุทินยังไม่กล้าทำอะไรเพราะว่า ยังไม่ได้เข้าเฝ้าถวายสัตย์และก็แถลงนโยบาย ไปทำไม่ได้เขาหาว่าเสือกครับ เขาหาว่าเสือกนะครับ แต่ประชาชนพอรู้ว่าอนุทินได้เป็นนายกแล้วก็จะเริ่มด่าอนุทินแล้วยังด่าไม่ถูกคนครับยังด่าไม่ถูกคนตอนนี้รัฐบาลเก่ายังรักษาการอยู่นะครับ จนกว่าท่านอนุทินจะนำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าถวายสัตย์และแถลงนโยบายอันนั้นถึงจะ เริ่มมาด่ารัฐบาลอนุทินได้นะครับมาเนี่ย ตอนนี้บิ๊กเล็กก็แย่เลยครับ ยังไม่ทันเปิดเลยครับยังไม่ทันเปิดเลยครับเพียงข่าวออกมาเนี่ย ความโกรธแค้นของประชาชนคนไทยมันยังมีอยู่นะไอ้ฮุนเซนนี่มันใจจะขาดนะ ใจจะขาดแล้วเอ้ยใจจะขาดแล้วเอ้ย เงินที่ มันได้จากบ่อนการพนัน มันขาดไปสองเดือนสามเดือนแล้ว ร้อยห้าสิบบ่อน ร้อยห้าสิบบ่อนมันขาดรายได้ไปเท่าไหร่แล้ว นะครับ หวังจะมีรายได้จาก การท่องเที่ยว ก็ไม่มีหมาไปเที่ยวสักตัวหนึ่งนะครับ หวังจะให้สนามบินนี่ ให้นักเล่นการพนัน บินไปลงที่นั่นนะครับ แล้วก็ไปเปิดโรงแรม นอนเพื่อไปเล่นบ่อนก็ไม่มีใครไปเลยนะครับมีแต่ขอทานไปอาศัยแอร์ นะครับ ชาวบ้านไปอาศัยหลบฝนอาศัยแอร์นะครับไม่รู้มันจะออกกฎหมายว่าใครเข้าไปในสนามบินโดยไม่มีตั๋วเครื่องบิน ประเทศมันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้โหเล่นกับไอ้ฮุนเซนมันเล่นลำบากครับไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะครับเล่นกับมันลำบากนะครับ ข่าวประเทศเพื่อนบ้านเรา แม่ ที่เนปาลนะครับประชาชนออกมา ประท้วง ผมก็อยากให้เกิดในเขมรบ้างนะครับประชาชนชาวเขมรนี่ ประท้วงบ้างนะครับแล้วก็บุกไปบ้านฮุนเซนบ้างนะครับทำแบบ เนปาลบ้างนะครับ หรือ จะเอาแบบลูกพี่ใหม่ฮุนเซนก็ได้นะ แบบสหรัฐอเมริกาก็ได้ เพื่อนรักของประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง หัว รุนแรงหัวอนุรักษ์นิยมนะครับกำลังนั่ง ไฮปาร์คอยู่นะครับโดน พี่ไนท์ล่อเข้าไปเพี้ย ล่วงไปเลยนะครับโอ้โห ตาทำ โกรธมากนะครับถึงกับสั่งให้ลดธงชาติครึ่งเสา นะครับ เออ แม่ผมว่าเขมรมันน่าจะเอาอย่างนั้นมั้งนะครับคือประเทศ กัมพูชาเนี่ยถ้าไม่มีฮุนเซนซะ มันจะดีขึ้นนะบ้านเมืองเขาจะดีขึ้นนะครับ มันไว้ใจไม่ได้ครับ มันยังตั้ง กำลังรบประชิดแนวชายแดนเราอยู่ แอบวางระเบิดอยู่นะครับ ผมว่าเหตุการณ์ไม่ว่าจะเกิดที่เนปาลไม่ว่าจะเกิดที่สหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเกิดที่อินโดนีเซีย ทุกคนที่ดูข่าว จะนึกถึง ฮุนเซนเสมอไม่ได้นึกถึงความรักนะครับเขาอยากเกิด ไอ้ฮุนเซนน่าจะโดนอย่างนั้นมั่งนะครับ น่าจะโดนอย่างนั้นมั่ง ผลกรรมที่มันทำเขาไว้เนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันก็โดนครับ แอร์ผมตอนนี้ไม่ดับเลยก็วางติดติดดับดับติดติดดับดับนะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับแม่ ก็เปิดพัดลมนั่งเจริญภาวนาไปได้ชั่วโมงนึงครับแม่มันติดเองครับแอร์ ติดเองนะครับมันจะเป็นที่ระบบรีโมทหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับ ติดเองตอนนี้ยังไม่โกงนะครับเนี่ย แต่มันไม่เกี่ยวกับเราเจริญภาวนานะครับมาเนี่ย ผมว่ามันเป็นที่ใช้ตัวรีโมทหลายตัวสลับกันไปสลับกันมา น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่ามันเลย error ไม่ได้นั่งทับปุ่มรีโมทหรอกปะโถก็รีโมทวางไว้ข้างๆตัวนี่เอี้ยวเปิดเอี้ยวอะไรอยู่ นะครับ เออผมไม่เดือดร้อน แต่มันโมโหเท่านั้นแหละมันติดดับติดดับติดดับอยู่นั่นนะฮะ ถ้ามันไม่มีแอร์ผมก็เปิดพัดลมครับเปิดพัดลมมันก็ไม่ร้อนอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะว่า สมัยก่อนอยู่ ต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่มีพัดลมด้วยซ้ำไป ใช้พัดเอา ใช้พัดเอา โอ้โห ไอ้ไอ้นี่พูดดีเว้ย ฮะ ไอ้น้องคนนี้พูดดี ไม่อยากให้ฮุนเซนตาย ถ้าฮุนเซนตายแผ่นดินเขมรจะสูง เทียบเท่า แนวชายแดนไทยขนาดนั้นเชียวเหรอ <laughs> คือถ้าไอ้ฮุนเซนเฝ้าลากมะม่วงไปนี่แผ่นดินเขมรจะสูงปึ๊บขึ้นมาเลยนะครับมันจะเทียบเท่าแถวภูมะเขือเลยนะฮะ <laughs> โอ้โหแสดงว่าเหี้ยเหลือเกินฮุนเซนนะครับแสดงว่าเหี้ยเหลือเกินนะครับ ขนาดแผ่นดินสูงปรี๊ดขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ตอนนี้ไอ้อินฟลูเอนเซอร์ของ เขมรนะครับ ที่ไปถ่ายภาพที่ปราสาทตาควายมั่งปราสาทตาเมือนพรมภูมะเขือมั่ง ถูกจับ ไปดำเนินคดีหมดแล้วครับถูกจับดำเนินคดีหมดแล้วครับ นะครับ ถูกจับดำเนินคดีหมดนะครับมันหาว่าเอาภาพ ซากศพทหาร ไปประจานถึงความพ่ายแพ้นะฮะและดันไปถ่ายติดกับระเบิดด้วยอะไรด้วยไอ้ฮุนเซนหาว่าเขาเป็นกบฏเลยนะครับ ถูกหมด เงียบไปทีละตัวละตัวนะครับมา สถานการณ์จะดีขึ้นไหมระหว่างไทยกับกัมพูชาผมว่า สิ่งแรกที่จะต้องทำเลยคือให้สมเด็จฮุนเซนเนี่ย ไปพบแพทย์ก่อนนะครับแล้วก็รับยากินยาให้เป็นปกติก่อน แล้วก็ อำนาจในการตัดสินใจในเขมรเนี่ยอยู่ที่ฮุนเซนคนเดียวเลยนะครับฮุนมาเน็ตถึงจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ฟังฮุนเซนนะครับ ถ้าอารมณ์เขายังปั่นป่วนอยู่อย่างนี้มัน มันเราไว้ใจเขาไม่ได้จริงๆนะครับไม่รู้ว่าเขาจะสั่งให้ อะไรไม่รู้สั่งแม่บุกประเทศไทยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับมันไม่พอใจเข้ามาอะไรเข้ามา ขนาดกับ สนิทกับท่าน อะไรอดีตนายกทักษิณจะตายหามันยัง อาละวาดได้ขนาดนั้นนะครับ มันไว้ใจไม่ได้จริงๆนะครับ ฮุนเซนบินมาที่ไทยไม่มาแล้วครับเขาระวังตัว ถ้าระวังตัวฮุนเซนเขาจะระวังตัวมากนะครับหนึ่งก็จะไม่ปรากฏ ตัวต่อที่สาธารณะนะครับ สอง สองเนี่ย จุดที่จะปรากฏตัวก็จะไม่มีหมายกำหนดการว่าจะไปพอไปก็ไปโผล่แป๊บแป๊บแป๊บถ่ายรูปแล้วก็รีบจากมาเขากลัว sniper หรือกลัวชุดลอบสังหารจะไปดักนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในปราสาทราชวังของฮุนเซนเขานะครับแดกยาไปเป็นขนมแล้วนะครับยาโรคประสาทนะฮะ ผมไม่ได้ตั้งเปิดอัตโนมัติครับแอร์เนี่ยนะฮะผมตั้งปิดเปิดเอานะครับแล้วก็ มันมี ไอ้อะไรตั้งเวลา ผมก็ไม่ได้ไปตั้งเวลาอะไรนะครับแต่ตอนนี้อย่าไปยุ่งกับมันไปแตะมันเดี๋ยวมันปิดปิดเปิดเปิดอีกนะครับ โอ้ยใครก็ภาวนาอยากให้เขมรเหมือนเนปาล นะครับ ไอ้นี่ถามว่าเพื่อนรักผมใช่ไหมฮะกำพลจิตแก้วนะครับ ฉายาพี่เล็กวัณโรคมันไม่ได้เป็นวัณโรคครับ แต่ว่าบ้านเขาอยู่ยะลา พี่เล็กเนี่ย กำพลเพื่อนผมเนี่ยอยู่ยะลา เวลาเราจะลงไปเที่ยวบ้านเขาเนี่ยที่ยะลาเนี่ยมันจะต้องไปนั่งรถไฟที่หัวลำโพงชั้นสาม และชั้นสามเนี่ยเป็นชั้นคนจนนั่ง จะแน่นมากเลยครับคนจะแน่นมากเลยครับ ตอนนี้เพื่อนผมเนี่ยกำพลเนี่ยกำพลจิตแก้วเนี่ยเขาจะรูปร่างผอมมาก ผอมสูงนะครับเขาทำเป็นไอแบบวัณโรค ไออย่างเงี้ยผมก็บอกขอโทษครับขอโทษครับยกมือไหว้ขอโทษครับเพื่อนผมเป็นวัณโรคปรากฏว่าคนแหวกโล่งเลยครับ สองสามเก้าอี้แถวนั้นไม่มีใครนั่งเลยนะครับโอ้ยผมนอนสบายเลยนะครับได้พึ่งบารมีไอ้เล็กวัณโรคนะครับผมเลยตั้งฉายาเพื่อนผมว่าไอ้เล็กวัณโรคนะครับ แต่มันก็ไม่ได้หลับได้นอนนะครับมันต้องทำไอนะครับต้องทำไอตลอดเส้นทางเลยคือถ้าไม่ไอจะโดนตีนผู้โดยสารอื่นนะครับมา <laughs> เวลาขึ้นแล้วมันก็จะทำเป็นไออู้อู้คู่คู่มันไอเหมือนด้วยนะครับหมา <laughs> ถ้าไม่ไอเดี๋ยวเขากระทืบเอาครับผมสองคนกับเพื่อนด้วย ปรากฏเขาเสียชีวิตไปนานแล้วครับ ประมาณสามสิบปีแล้วนะครับ เมียเอาข้าวหลามให้กินนะครับข้าวราดมะม่วงไปเลยนะครับ <laughs> เสียชีวิตไปนานแล้วครับ